เอาละครับผมก็ขอแนะนำกับร้านนั่งชิลนะครับผมกับร้านแปดแปดแปดนะครับอยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับเส้นถนนตัดใหม่นะครับ ทางร้านของพี่เขานี่ก็บริการดีมากเลยครับผมมีทุกอย่างจริงๆครับผม มีกระทั่งกับแกล้มและกับข้าวด้วยนะครับผมสั่งได้ตลอดนี่เลยครับผมร้านแปดแปดแปดนะครับผม จะอยู่ทางเส้นถนนตัดใหม่ทางแพเจ้าสำราญนะครับผม และนี่จะเป็นบรรยากาศของงานไหล ที่ทางร้านแปดแปดแปดเขาจัดมาให้นะครับผม ซึ่งผู้คนก็มาไม่ขาดสายเลยครับ แถมเรายังมีสาวเชียร์เบียร์ให้หนึ่งคนด้วยนะครับ และแล้วไอ้หลินปิงคนจังไห่ก็เข้าสู่สนาม สำหรับสองคนนี้ก็โดนประเดิมเป็นคนแรก หนาวไหมล่ะ แต่เดี๋ยวมันจะมีอีกคนหนึ่งต้องได้ลง นี่ไง เหตุการณ์นี้ฉันว่ามันคุ้นๆอยู่นะ และนี่ก็เป็นทีมงานแปดแปดแปดที่เขาจัดเสื้อทีมมาให้ และนี่สาวๆ แต่เดี๋ยว รู้สึกว่าฉัน จะโดนหรือเปล่านะ แต่ก็แล้วสุดท้ายฉันก็ไม่รอด ขนาดฉันจับไว้แน่นแล้ว ก็ยังเอาไม่อยู่ สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องเล่นน้ำจนได้ ฉันนี่เหมือนหมาตกน้ำเลย และนี่เป็นร้านแปดแปดแปดที่ฉันชอบมานั่งกินชิวๆแต่ไม่เคยชิลสักที อย่าหลงเชื่อคำว่าเบาๆเลย นี่ครับ เป็นงานโปรเบียร์ช้างด้วยนะครับผม เอ๊ะ ไอ้สองคนนี้ นั่งแช่นานนี่มึงเยี่ยวใส่หรือเปล่าเนี่ย และนี่คือเพื่อนฉัน ไอ้นิกคนจังไฮ นี่คุณเห็นอะไรไหม สาวสาว สาวเชียร์เบียร์ด้วย นี่ล่ะครับ สาวเชียร์เบียร์ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่ฉันไม่ได้เมาใช่ไหม
เป็นอะไรเจ๊
ฉันอยากจะสัมภาษณ์เจ๊เหลือเกิน ว่าแม่ค้าเมาหรือยัง ฟังดูจากเจ๊แล้ว เจ๊น่าจะเมาแล้วล่ะ ว่าแต่เจ๊จะตำอะไรอ่ะ และนี่คือเมนูทางร้านของเจ๊นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี แรกนะครับ เนื่องจากว่าคนตัดต่อรู้สึกว่าจะเมาแล้ว เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันกับ อี พี ที่สองนะครับ